สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและการลบนะคะ เดี๋ยวไปทำความเข้าใจเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ถ้า 24,758 บวกกับสิงโต 1 ตัว จะได้เท่ากับ 43,610 แล้วสิงโต 1 ตัวจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะ bar model ตรงนี้ก่อนนะคะ bar model แถบแรกนะคะ คุณครูจะให้แทนค่า 24,756 นะคะ แล้วก็สิงโตตัวนี้ไม่รู้เท่ากับอะไรนะคะ ไม่มีค่าให้เรานะคะ จะเท่ากับทั้งหมดนี้นะคะ เวลาบวกกันแล้วจะเท่ากับ 43,610 นะคะ แต่ไม่รู้ว่าสิงโตมีค่าเท่าไหร่นะคะ จากรูปโดยความสัมพันธ์ของการบวกและการลบจะได้ว่า 43,610 นะคะ ตรงนี้นะ ลบกับ 24,756 จะได้เท่ากับสิงโตนะคะ เราก็เอาไปลบกันดูจะได้เท่ากับเมื่อเอาไปลบกันแล้วจะได้เท่ากับ 18,854 นะคะ แสดงว่าสิงโต 1 ตัวจะเท่ากับ 18,854 นะคะ นี่นะคะเราก็เอาค่าที่เราได้แล้วไปแทนค่าดูนะคะ ว่าจะได้เท่ากับ 43,610 ไหมคะ แสดงว่าได้เท่านะคะ ก็คือเอาค่าที่เราได้แล้วว่าสิงโต 1 ตัวเท่ากับ 18,854 ไปแทนในประโยคสัญลักษณ์นะคะ จะได้เท่ากับคำตอบตรงนี้นะคะ จะได้ว่า 24,756 บวกกับ 18,854 จะเท่ากับ 43,610 นะคะ ดังนั้นสิงโต 1 ตัวจะเท่ากับ 18,854 นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ถ้าสุนัขตัวนี้ลบกับ 21,886 จะเท่ากับ 29,104 แล้วสุนัขตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็คิดคล้ายๆกับข้อแรกเลยนะคะ เราก็เอา 29,104 ไปบวกกับ 21,886 เราก็จะได้รู้ว่าสุนัข 1 ตัวเท่ากับเท่าไหร่นะคะ พอบวกแล้วก็จะได้ว่า พอบวกแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น 59,990 จากนั้นเราก็เอาค่าที่เราได้ไปแทนค่าลงเลยนะคะ เราก็แทนค่าได้เลยค่ะ 59,990 ลบกับ 21,886 ก็จะได้เท่ากับ 29,104 นะคะ แล้วเราก็ตั้งลบดู ถ้าลบกันแล้วได้เท่ากับคำตอบตรงนี้นะคะ แสดงว่าเราคิดถูกนะคะ ดังนั้นสุนัขตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 59,990 นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างข้อนี้นะคะ ถ้าน่องไก่บวกกับน่องไก่จะได้เท่ากับ 22,206 แล้วถ้าน่องไก่อันเดียวจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็จะมีวิธีการคิดอยู่ว่าจากรูปนะคะน่องไก่บวกน่องไก่นี่เรารู้นะ จะเท่ากับ 22,206 นะคะ เราก็ลองพิจารณาดูนะคะ 2 ชิ้นจะเท่ากับ 20,206 นะคะ แล้วถ้า 1 ชิ้นเท่ากับเท่าไหร่แสดงว่าต้องครึ่งหนึ่งถูกไหมคะ ต้องครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ 20,206 ก็จะเป็น 10,103 นะคะ บวกกับ 10,103 ก็จะได้เท่ากับ 20,206 นะคะค่าน่องไก่น่องเดียวจะเท่ากับ ก็คือเท่ากับ 10,103 นะคะ ยังไม่จบนะคะ แล้วถ้าคุณครูถามต่อไปอีกค่ะว่า ถ้าพาย 1 ชิ้นลบกับน่องไก่จะได้เท่ากับ 32,156 แล้วพาย 1 ชิ้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะเราก็มาทำนะคะ เราก็มาดูว่าอันไหนที่เราทราบค่าแล้วบ้าง ปรากฏว่าน่องไก่ 1 ชิ้นเราทราบค่าแล้วว่าเท่ากับ 10,103 เราก็แทนค่าเลยค่ะ อาจจะได้ว่าพายลบ 10,103 เท่ากับ 32,156 นะคะ นี่คือเราแทนค่าแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้ทราบค่าพาย 1 ชิ้นเราก็มาหานะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหานะคะ จะได้ว่า 2 อันนี้ลบกันนะคะ ได้เป็น 32,156 บวกกับน่องไก่นะคะ บวกกันก่อน พอบวกกันแล้วเราก็จะได้ค่าพายออกมานะคะ บวกกันแล้วก็จะได้เป็น 42,259 นะคะ 42,259 นี้จะเป็นค่าพาย 1 ชิ้นนะคะ ดังนั้นเรารู้ค่าพายแล้ว เรารู้ค่าน่องไก่แล้ว เราก็เอามาแทนค่าดังนี้ได้เลยนะคะ นั่นก็คือว่าจะเอาค่าพาย 42,259 ลบกับน่องไก่ 1 ชิ้น จะได้เท่ากับ 32,156 นะคะ เราก็ไปตรวจคำตอบดูว่าเราคิดถูกไหม แล้วก็ตัวเลขลบกันดูจะได้เท่ากับ 32,156 ไหมนะคะ ถ้าได้เท่ากันแสดงว่าเราคิดถูกนะคะ ดังนั้นค่าพายอย่างเดียวจะมีค่าเท่ากับ 42,259 นะคะ และเดี๋ยวนะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนดูวิธีการทำแบบฝึกหัดในเรื่องนี้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในเรื่องแบบรูปของจำนวนที่ลดลงนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ